ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ โปรดกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ขอขอบคุณครับ
อ้าว สวัสดีครับ มาอยู่กับผมนะทอมเจ้าเก่านะครับใน Siege Battle อันนี้ก็จะเป็น map Sun City นะครับ Sun City เมืองแห่งความตายนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้ Hashashin นะครับ เป็น unit อันดับแรกนะครับ ในการเล่น ก็ Sun City นะครับ ก็จะเป็น map ที่ถ้าเกิดเป็น map นี้ random ขึ้นมาผมก็ส่วนมากจะใช้ Hashashin นะครับ Hashashin ในการเกิดจุด B นะครับ ประตูจุด B เอานี้เผื่อไว้ใช้นะครับ เผื่อไว้ใช้เวลามีข้าศึกข้าศึกที่หลงเข้ามานะครับ ก็จะได้ใช้ Hashashin ในการกำจัดนะครับกำจัดศัตรู ทีนี้ก็รู้สึกว่าจะมีสักหนึ่งกองนะครับ ผมก็เปิดประตูเลยแล้วกัน โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่า Hashashin จะมีประสิทธิภาพในการทำ damage ฆ่าศัตรูหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ใช้ Unit Order หนึ่งนะครับ ในการกำหนดจุดให้ Hashashin วิ่งนะครับ โอเค ไปกันแล้วครับ ก็ Hashashin นี่ก็เหมาะมากนะครับ เหมาะมากในการเก็บค่าศึกในการเข็นบันได โอเค เรียบร้อย เอ้ฮีโร่ไปไหนเนี่ยฮีโร่ <laughs> เรียกกลับมาก่อนครับ เรียกกลับมาก่อน ก่อน ง่ายมากครับ ก็นี่ฮีโร่อยู่นี่ละมั้งโอเค อ่ะ มาดูกันว่าจะเก็บได้ไหมไปตามไปครับ กด Unit Order สอง โอเค เรียบร้อย ก็ Hashashin ก็จะมี unit order ด้วยกัน สาม อย่างนะคำสั่งก็ หนึ่ง ก็กำหนดจุดการวิ่งนะครับ สอง ก็จะเป็นการใช้ ทำ damage นะครับ แล้วก็ สาม จะเป็นการใช้ควัน ทำให้ศัตรู <laughs> ตาพร่ามัว <laughs> โอเค ตอนนี้บันไดก็เริ่มเข็น อืม จะให้ออกไปดีไหม เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ขอดู ขอดูก่อน
来，狼山，狼山冲，狼山冲，狼山冲！
โอเค ลองดูครับ ลองดู เก็บให้หมด ฮีโร่เขาก็เป็นดาบโลกฝรั่ง โอเค จะลงไปช่วยดีไหม ข้าศึก unit เราก็เริ่มแย่ละ มาเดี๋ยวไต่กำแพงลงไปครับ อ๋อเขาหนีครับ เขาหนี โอ้ เดี๋ยวขึ้นกำแพงก่อนดีกว่า เห็นท่าไม่ดีแล้ว แล้วก็ save unit เราไปด้วยนะครับ ก็ได้หลายตัวอยู่นะครับ สามสิบ กว่าตัว ก็โอเค ถือว่าคุ้มค่ามาครับ จุด B เราก็ต้องคอยดูว่า ข้าศึกมากี่กอง ถ้าหลายกองก็ไม่สมควรที่จะลงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไป heal unit ครับ heal unit ก่อน ก็ unit ที่ผมใช้ก็จะมี อ่า Javelin มาด้วยนะครับ Javelin แล้วก็ปืนญี่ปุ่น ปืนญี่ปุ่นนี้ อ่า ข้อดีก็คือวิ่งไว แต่เวลา reload กระสุนนี่ช้า อ่ะ โอเค unit tower tower สี่ tower มาแล้วครับ สี่ tower ก็จะมีน่าจะเป็นเหลียวตรง ทำการดันนะครับ อันนี้ก็จะเกาะหนาหน่อย
哎，那个 Looking 啊，Looking，你的 music 有点大声啊，我不想听到啊。
ถ้าเป็นซีซั่นที่แล้วเนี่ยเหลียวตรงกับ Hashashin เนี่ย Hashashin ยิ้มเลยนะครับ จัดการเหลียวตรงได้แน่นอน โอเคเขาโยกมาแล้ว A แต่ว่า A ยังยึดไม่ได้นะ A ยังยึดไม่ได้ เขาจะโยกมาทาง B อ่า รู้สึกว่าจะน่าจะถอยกลับแล้วมั้ง น่าจะถอยกลับแล้ว ไป A อ่ะ เดี๋ยวเราก็คอยดู B ไปด้วยนะครับ ดู B ด้วย เอ่อ จุดนี้ข้าศึกจะขึ้นไหม ขึ้นครับขึ้นขึ้นขึ้น เอ่อน่าจะเป็นหอกเก็บเลยดีไหมเนี่ย อย่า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 ถอยก่อนครับถอยก่อนดูดูเชิงก่อนดูเชิงก่อน นั่นไงช้าจริงๆด้วยเมื่อกี้ถ้าไปก็เสร็จแน่นอน จัดเลยครับจัดเลย Unit Order สองครับทำ damage ในการฟันนะครับแล้วก็ Confuse สร้างม่านควันนะครับ ทำให้ข้าศึก อา อาจจะมองไม่เห็นในชั่วขณะนะครับแล้วก็ทำ damage ไป เดี๋ยวถอยก่อนครับถอยก่อนรู้สึกว่าจะมาเยอะเกินไปละ ไม่คุ้มไม่คุ้ม ถอยมาตั้งหลักก่อนนะครับ โอเค ก็คุ้มค่านะครับคุ้มค่ามากเลย ส่วนมากผมก็จะใช้ map นี้นะครับ Sun City แล้วก็ถ้าเป็น map อื่นไม่ค่อยได้ใช้ครับไม่ค่อยมีจังหวะไม่ค่อยมีโอกาส ยิ่งถ้าเป็น season นี้แล้วโอ้โหตัว อีหนูถือง้าวเนี่ย มันแรงมากไงผมไม่กล้าใช้ <laughs> อ่าเดี๋ยวไปขอดูข้างบนหน่อย ข้างบนเขามีอะไรกันบ้าง อันแหน่ตั้งโอง พาเลตการ์ดเพื่อนเข้าหลังละ เอาเดี๋ยวเรียกก่อนเรียก Hashashin มา อ้าวเรียกแล้วทำไมมาสองก็ โอ้โห น่าจะเป็น bug ครับน่าจะเป็น bug เรียกมาข้อเสียของ Hashashin นะครับ ถ้าบางพื้นที่เนี่ย ถ้ามีพวกซอกเล็กซอกน้อยเนี่ย ส่วนมากเขาจะไปติดในตามซอกวิ่งมาไม่ได้ อันนี้ก็ต้องรอการแก้ไขของระบบเนาะ โอเค พาเลตการหมดกอง เดี๋ยวทำ damage ต่อเลยครับ อ่ะเดี๋ยวถอยก่อนจินจงไม่แลกไม่แลก ก็น่าจะได้เยอะครับน่าจะได้เยอะตอนนี้ณเวลานี้นะครับตั้งแต่แรกเริ่มเล่นเกมมา เริ่มต้นของแมตช์นี้ก็น่าจะได้ unit เยอะเหมือนกัน ถอยดีกว่าครับถอยไม่คุ้มเดี๋ยว <laughs> จินจงไถ เสร็จ เจ็ดสิบแปดตัวครับ ต้นเกม ถึงนัดตอนนี้เจ็ดสิบแปดตัวก็ถือว่าได้เยอะนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามาก สาม สี่ ห้าตอนนี้ Hashashin เหลือห้าตัว เอาใช้ใช้ไปเลยครับไหนๆก็ไหนๆแล้ว ทำ damage ไปเลยแปดสิบเอ็ดตัว Unit Order สามตามได้สองนะครับสองก็ทำ damage slashing แปดสิบเก้าตัว เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด โอเคเลยครับ โอเค ก็ได้เยอะอยู่ ไม่เป็นไรครับ ไม่เสียดายครับ ไม่เป็นไร ใช้ให้หมดเลย ใช้ให้หมด ร้อยตัวไปแล้ว คุ้มมาก โอเคครับ อ่า สำหรับผมก็หมดไปหนึ่งกอง ประมาณร้อยสี่ตัว อ่ะ ตีว่าตีสักร้อยตัว อ่ะ ร้อยตัว ก็น่าจะคุ้มนะ คุ้มมากกันละ A ไปแล้วก็จุด B จุด C A B ไปแล้วครับ ก็มา defense จุด C กัน อ่า ฝ่ายข้าศึกก็กระชับพื้นที่เข้ามาเรื่อยๆนะครับ กระชับพื้นที่เข้ามาเรื่อยๆ เราก็ต้องทำการ defense ให้ถึงที่สุดนะครับ เพื่อชัยชนะในเกมนี้ โอเค เอาอะไรดี อ่ะ ปืน อ่ะ ปืนญี่ปุ่นนะครับ ปืนญี่ปุ่น วิ่งไว ยิงแรง แต่ว่า reload ช้า โอเค ก็ปืนญี่ปุ่นผมยังอัพไม่เต็มนะ ยังอัพไม่เต็ม ก็เดี๋ยวลองเล่นไปอัพไปนะครับ ลองดูว่าว่าจะ work ไหม ถ้าอัพไปเรื่อยๆ อัพจนเต็ม แต่ถ้าการ reload ยังช้าอยู่ ก็ไม่น่าจะ work เท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวลองลองใช้บริการไปก่อนครับ เมื่อยิงไปแล้วก็เขาก็จะมี Unit Order Unit Order หนึ่ง ทิศทางการยิง
很烂吧？
อืม ก็ยิงได้เรื่อยๆนะ ยิงได้เรื่อยๆเลย ถ้าหามุม หามุมยิงดีๆ แล้วก็ระวัง trebuchet ด้วยนะครับ trebuchet ไม่งั้นเราหมดกองแน่ อ่า รู้สึกว่าน่าจะเป็นธนูมั้ง ลอยมาที่ unit ปืนเรา ก็ต้องถอยแล้วล่ะครับอย่างนี้ อ่ะ ถอยดีกว่าครับ ถอย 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 อยู่ตรงนี้ไม่ดีแน่ เดี๋ยวมาปักหลักตรงจุด เอ่อ จุด final แล้วกันเนาะ final เดี๋ยวตรงนี้ยิงไม่เข้าแน่นอนครับยิงไม่เข้า เกาะหนามาก
干长枪是不顺。
เรื่อยๆครับกำหนดจุดยิงไปเรื่อยๆเกาะมันหนามาก มา
不是啊，你莫米罗卡在这边是干嘛？你有买爆米花吗？
ฟังไม่รู้เรื่องเลยหน่วยปืน <laughs> เล่นไปเล่นมา เหลือครึ่งกองแล้ว เทปลง ก็โอเค หนึ่งร้อยยี่สิบตัวแล้วเนี่ย โอ้โห โดน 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 เปลี่ยนยูนิตดีกว่ามั้งครับ เปลี่ยน unit ดีกว่า อ่ะ ใช้บริการ จาวลินหน่อย จาวลินของจีน ก็จะมีข้อดีข้อเสีย ข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือเป็นจาวลินที่พลัง damage สูงกว่านะครับ สูงกว่าจาวลินของฝรั่ง แต่ว่าข้อเสียคือ ammo กระสุนจะน้อยกว่านะครับ กระสุนจะน้อยกว่า ก็ต้องอาศัย rune ช่วยนะครับ rune Dog Train ช่วยเพิ่มกระสุน แล้วก็ Doctrine ของจาวลินอีกตัวหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือ block break นะครับ ตัว block break ปาทะลุโล่จาวลินจีนก็จะมีอยู่ Unit Order สี่ นะครับ สี่ อย่าง อันแรกก็จะเป็นการ auto การขว้างนะครับ Unit Order สอง ก็จะเป็นกำหนดเป้าหมายให้พาไปทางไหนนะครับ แล้วก็ Unit Order สาม นี่ก็จะเป็น Shield Throw นะครับ Shield Throw นี้ก็ได้มาจากการอัพ Unit Mastery นะครับ Unit Mastery ของ Javelin กองนี้ ก็คือการต่อสู้กับทหารราบ ในการ เหวี่ยงโล่นะครับ เหวี่ยงโล่ เหวี่ยงโล่ไปที่ศัตรู แล้วก็ การกำหนดเป้าของ Unit Order สี่ อ่า อันนี้ก็จะเป็นการ auto นะครับ อ้าว ได้ kill ด้วย อ้าว รอดไปได้ รอดไปได้ครับ ไม่เป็นไร ตั้ง formation มาก่อน อ้าว ได้อีกหนึ่ง kill ครับ ได้อีกหนึ่ง kill กำหนดเป้า ร้อยยี่สิบห้า ปาไม่กี่ครั้งแล้วครับ ก็ กระสุนก็จะหมด เราก็ต้องไปเติมนะครับ สำหรับ Javelin ของจีน แต่เชื่อพลัง damage แล้วครับ พลัง damage ที่ขว้างเนี่ย เข้าจะจะก็ได้ kill เหมือนกันนะครับ ใช้ Unit Order สาม Shield Throw นะครับ ก็เป็นการต่อสู้ระยะประชิดกับฮีโร่แล้วก็ทหารราบนะครับ โอเค หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ก็น่าจะชนะ ในเกมนี้นะครับ ผมให้กับให้ Hashashin เลยครับ ห้าดาวเลยครับ แมตช์นี้ Man of the Match Hashashin นะครับ น่าเล่นครับ น่าเล่น โอเคครับ เดี๋ยวมาดูอันดับกัน อันดับสาม ก็โอเค สี่ คิว หนึ่งร้อยสามสิบห้า unit โอเคครับ สำหรับ Siege Battle สวัสดีครับ